อ่านิมนต์เลยครับพิจารณาอาหารสองแถวซ้ายขวานะครับ อ่านิมนต์เลยนะครับซ้ายขวานะครับ ฝั่งฝั่งขวามือทางนี้ก็ได้นะครับทั้งได้ทั้งซ้ายขวาสองแถวนะครับสองแถว วันนี้ก็มีน้ำปานะมีก๋วยเตี๋ยวมีสุกี้ มีหอยทอดนะครับ ไว้บริการส้มตำก็มีนะครับ หรืออีกหลายๆอย่างนะครับ สำหรับญาติโยมที่ใส่บาตรเสร็จแล้วเก็บภาชนะเก็บอะไรเรียบร้อยให้เข้ามาในศาลาเลยนะครับ เข้ามายังศาลานะครับเพื่อ จะได้ประกอบพิธี นะครับสวด ทักษิณานุปทานถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ญาติโยมที่ใส่บาตรเสร็จแล้ว ขอเจริญพรเข้ามาด้านในศาลานะครับ จะได้ประกอบพิธี ในส่วนของทางศาสนา เป็นลำดับต่อไปนะครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วเก็บภาชนะอะไรให้เรียบร้อยแล้วเข้ามานั่งในศาลาเลยนะครับ ตอนนี้คณะสงฆ์ผู้ใหญ่ก็ กำลัง ออกตรวจศรัทธา หลวงพี่รับประเคนอาหารหน่อย โยมโยมอย่าเพิ่งมา พอพระพิจารณาอยู่เนาะ ใส่เดี๋ยวให้พระมารับประเคนโยมจะเอามาวางเฉยๆไหมไม่ได้เนาะเออ ต้องต้องฟังด้วยเนาะเพราะว่าพระสงฆ์กำลังพิจารณาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพระผู้ใหญ่ท่านจะว่าเอาเนาะ เออยังไม่ต้องแกะโยมโยมไม่ต้องมาจับเลยเนาะอ่า โยมผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ก็ดีนะครับ อ่าขอขอความอนุเคราะห์นะครับ อ่าต้องต้องเข้าใจใจธรรมเนียมของคณะสงฆ์ด้วยนะครับ ถอยออกมาเลยนะโยมถอยออกมาเลย